สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นำเสนอ ตอนที่หกนะครับ อุดรธานีทีวีแล้วก็คณิตพารวยครับ เราจะพาสมาชิกเรารวยไปด้วยกันนะครับ ในวันที่หนึ่งมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ขอให้รวยๆเฮงๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับอุดรธานีทีวีแล้วก็คณิตพารวยด้วยครับ งวดที่ผ่านมาถูกกันเป็นแสนนะครับ งวดนี้มาติดตามครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี อุดรธานีทีวีแล้วก็คณิตพารวยนะครับ ครับก็ เป็นอีก ตอนหนึ่งนะครับที่ อุดรธานีแล้วก็คณิตพารวยนะครับ ได้ คัดสรรเลขมงคลให้สมาชิกนะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็ถูกกันเป็นแสนนะครับ ถูกกันเป็นแสน งวดนี้จะเป็นยังไงก็มาติดตามนะครับ โดย เลขท้ายสองตัวนะครับ ใน ตอนที่ผ่านมาก็ได้จัดสรรให้สมาชิกเราแล้วนะครับ ตอนนี้จะมาตัดคัดสรรให้เหลือน้อยลงนะครับ นะครับ วันนี้จะเป็น นำเสนอ เป็นตอนที่หกนะครับ ตอนที่หกนะครับ วันนี้นะครับ ตอนที่หกแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ งวดวันที่หนึ่งมีนาคมครับ ที่จะออกวันที่หนึ่งมีนาคมนี้นะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันจันทร์นะครับ งวดนี้ออกวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ครับ ก็ หลังจากการรวบรวมข้อมูลนะครับ วิเคราะห์ดูต่างๆแล้วนะครับ เราก็มาจัดชุดเด่นให้สมาชิกเรานะครับ ชุดเด่นมากนะครับ เด่นมาก เด่นมากก็ประกอบไปด้วย ห้าแปดครับ ห้าแปดครับ ห้าแปด เก้าสองครับ เจ็ดเก้าครับ หกเจ็ด สองหกครับ คือชุดเด่นมากนะครับ ศูนย์ห้าครับ สามหก เก้าแปดครับเก้าแปด หกเก้า ศูนย์สามครับนี่คือชุดเด่นมากนะครับ แนวทางนี้เป็นเลขท้ายสองตัวนะครับแนวทางเลขท้ายสองตัวนะครับ เลขท้ายสองตัวนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เลขท้ายสองตัวนะครับ มีสิบชุดเด่นมากนะครับ ชุดเด่นนะครับชุดเด่น ชุดเด่นก็ประกอบไปด้วย สาม สี่ครับ เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง เก้า สามครับเก้า สามก็ยังแรงนะครับ ในงวด ที่ผ่านมาออกไปแล้วแต่งวดนี้ก็ยังแรงอยู่นะครับ ชุดรองนะครับชุดรอง ประกอบไปด้วยสอง เจ็ดครับ สอง เจ็ด สี่ ห้า หนึ่ง สี่ แปด สองครับแปด สองครับก็ คัดสรรตัวเลขให้สมาชิกเรา สิบเก้าชุดตัวเลขนะครับสิบเก้าชุดตัวเลข ครับก็ จะมาขีดเส้นนะครับขีดเส้นให้สมาชิกเราได้เห็นง่ายๆขึ้นนะครับ ก็ ลำดับที่หนึ่งก็เป็นห้าแปดนะครับคะแนนสูงสุดนะครับคะแนนสูงสุด เก้าสอง เจ็ดเก้าครับอันดับที่สามอันดับที่สองอันดับที่สามอันดับที่สี่ หกเจ็ด อันดับที่ห้า สองหกนะครับ อันดับที่หก ศูนย์ห้า อันดับที่เจ็ด สามหกครับ อันดับที่แปด เก้าแปด อันดับที่เก้า หกเก้าครับแล้วก็ ศูนย์สามครับเป็นชุดเด่นมากนะครับสิบชุดตัวเลขนะครับสิบชุดตัวเลขนะครับ จะเห็นว่า เลขชุด ในชุดเด่นมากนะครับ ถ้าเรามองดูนะครับเราจะเห็นชุด ตัวเลขที่ เด่นที่แปดนะครับเด่นที่แปดในตัวลำดับที่หนึ่งนะครับเด่นที่แปด ถ้าเด่นที่แปดนะครับ เด่นที่แปด ก็จะประกอบไปด้วย มาจัดชุดให้ใหม่สมาชิกเรานะครับห้าแปดนะครับเด่นที่แปด เก้าแปดนะครับ ห้าแปด เก้าแปด แปดสองครับนี่คือชุดเด่นแปดนะครับ เด่นแปด ส่วนเด่นเก้านะครับ เด่นเก้าก็มีเก้าสองครับเก้าสอง เจ็ดเก้าครับ เจ็ดเก้า เก้าแปด หกเก้าครับ เก้าหนึ่ง เก้าสามครับนี่คือชุดเด่นเก้านะครับเด่นเก้า ชุดเด่นหกนะครับเด่นหก เด่นที่หกก็มีหกเจ็ดนะครับหกเจ็ด สองหกครับ สามหก หกเก้าครับนี่ หกหนึ่ง ครับก็มีอยู่ เด่นที่หกนะครับ จะเห็นว่า ถ้าในชุดที่เด่นที่ แปดนะครับก็จะมาเด่นที่ เก้าแปดนะครับเก้าแปดนะครับ เด่นที่เก้าแปด ครับ ที่ชนกันกับชุดเด่น เด่นแปดกับเด่นเก้าครับมาชนกันนะครับก็น่าจะ ให้สมาชิกเราพิจารณาดูนะครับ นะครับ ถ้าเด่นที่เลขหนึ่งนะครับเด่นที่หนึ่ง ก็มี เก้าหนึ่ง หนึ่งห้า หกหนึ่ง หนึ่งสี่ครับนี่คือชุด เรามาจัดชุดให้สมาชิกเราได้เห็นง่ายๆนะครับ ท่านที่ชื่นชอบใน เลขชุดไหนก็จะพิจารณาได้ง่ายขึ้นนะครับว่ามัน ตัวเลขมัน ชื่นชอบในหลักแปดก็มีห้าแปด เก้าแปด แปดสองนะครับเรามีสามชุดตัวเลขนะครับ โดยเฉพาะเก้าแปดนี่ชนกับเด่นเก้าด้วยครับเด่นที่เลขเก้านะครับ เด่นเก้าก็มีเก้าสอง เจ็ดเก้า เก้าแปด หกเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสามนะครับ ครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ วันนี้นำเสนอ เป็นตอนที่หกนะครับ ตอนที่หกแนวทางเลขท้ายสองตัวนะครับ แนวทางเลขท้ายสองตัวครับ ขอให้สมาชิกเราพิจารณาดู ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ งวดวันที่หนึ่งมีนาคมนี้นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามาชมอุดรธานีทีวีแล้วก็คณิตพารวยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ กดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญแล้วเป็นกำลังใจให้กับอุดรธานีทีวีแล้วก็คณิตพารวยนะครับ ขอให้รวยและเฮงกันตลอดไปและตลอด ปีนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ